ผมจูน เซคิโนนะครับ มาจากจูน เซคิโน Architect and Design นะครับ เออมันเป็นเรื่องใหม่ของบ้านเราอะฮะนะครับ แล้วก็แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดทางทางภาคเหนือนะครับภัยพิบัติบ้านเราที่ผ่านมาก็จะมีทางน้ำสึนามิกับอันนี้เออทางน้ำผมว่าเรายังเราเรายังจัดเหมือน handle ได้แต่เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เช่น อย่างเช่นแผ่นดินไหวเนี่ยผมว่าเออแล้วก็ทีเนี้ยมันมันต้องมีวิธีการเปลี่ยนความคิดนะฮะเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในการในการการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ละสำหรับคนไทยในภาคเหนือ ผมว่าต้องเปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนี่อันตรายนะครับ เออจริงๆผมว่าสถาปนิกเนี่ยมันมันมันเป็นมันมันมันเป็นสิ่งเรียกว่าเป็นคนของสังคมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทำบ้านเราทำอะไรลงไปเนี่ยมันมันมันไปเกิดอยู่ในสังคมอยู่แล้วสิ่งก่อสร้างเราฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ยผมว่าจริงๆนะ วิศวกรสถาปนิกเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนแรกๆเลยที่เข้ามา action มากที่สุดถ้าแต่ต่างประเทศเนี่ยคนสองกลุ่มเนี้ยจะเข้ามาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผมมองว่าเราลองคิดอะไรที่ที่ที่ไม่เกิดกับเพื่อกับหวังผลกำไรอะไรมากลองคิดอะไรที่ที่เพื่อคนอื่นบ้างก็ดีนะครับ